ป้าแต่งเป็นคนห่อให้นะลูก
ขอบคุณค่ะแม่ ว้าวไม่กระทะเป่าฟอง
หนูรู้ได้ว่าคือไม้คาเผาฟอง
ก็หนูเห็นข้างๆเนี่ย
อ๋อ อ่ะเดี๋ยวพี่ช่วยแกะ
ดีใจอ่ะแล้วมีอันอื่น เนี่ย
เล่นด้วยกันนะคะ
หนักมากเลย
ไม่ได้แกะให้
แกะข้างในก่อนได้ไหมคะ
ได้ลูกแม่กำลังแกะให้
ดีใจไหมครับ
ดีใจ
อ่ะ
โอ้ดีใจมากอุ้ยโอ้ ยมีฟอง
ไหนลองรีวิวซิมันยังไงเนี่ย
อุ้ยมีอันนี้ด้วยเหรอ เฮียมีในปีกด้วยนะคะ
ไหนไหนใส่
ไหนใส่ยังไงนะเดี๋ยวดูก่อน
ขอให้แกะอันนี้ก่อนได้ไหม
ใส่ยังไง
แม่เดี๋ยวหนูแกะอันนี้รอนะ
อ่าค่ะ
ให้พี่ดินช่วยแกะเดี๋ยวให้เต็ม
พี่ดินแกะครับ
ครับ
อืมครับ
นี่เป็นอย่างนี้
ขอลองถ่าย
ต้องใช้ถ่านหรือเปล่าคะ มันต้องใช้ถ่านด้วยลูก ฮะ
ขอได้คือถ่านก่อน
ถ่านเดี๋ยวสงสัยกดแล้วมันจะฟองออก
ได้
เดี๋ยวเราทำให้ดูเนาะ
ลองใส่ถ่านแล้วเดี๋ยวมาทำ
สวยมาก
หนูอยากให้แม่แกะอันนี้ก่อนนะ
ค่ะเอาหนูก็แกะเลยลูกฉีกเลย
แกะไม่เป็น
โอ้โหไอเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไร ว้าวว้าวไม่
ไหนโชว์เพื่อนก่อนโชว์เพื่อนๆก่อน
ว้าว
ไหนหนูจะเลือกสีไหนให้น้องสีไหนลูก
ไออันนึงพี่อันนึง
เดือนนี้
เอาอันนี้อันนี้อันนี้ลองออกมาลองเล่นเลยลูก
เดี๋ยว
ของไอดินสีอะไรคะ
ของอันนี้สีฟ้าของหนูสี
ใครดึงปีกผีเสื้อออกของไอดิน มาเลยของใครสีชมพู
เปิดลองเปิดเลยลองเปิดดูเปิด test
ของไอดินต้องกดเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะแม่เปิดให้ออกก่อน
ต้องกดด้วยค่ะพี่เอิงเนี่ยกดปุ่มเนี่ย
อะไร
อันไหนพูดใหม่ค่ะ
กดสิพี่เอิงกดแล้วพูด
แล้ว
นั่นไงได้ยินเสียงแล้วใช่ไหม
อ่ะไอดินพูด ใครเพื่อนพูดก่อนอ่ะเพื่อนพูดก่อน
มันต้องทีละครั้งลูก
ได้ยินไหม ไอดินพูด
พี่เอิงลองไปหน้าบ้านไปแล้วลองกดแล้วพูดมาลูก
อ่ะ
พี่เอิงไป
เดี๋ยวเขาไปกับพี่เอิงแล้วก็พ่อเอิง
อ่า
ไปพี่เอิง ไปเดี๋ยวเราไปลองคุยกันมานี่
อืม <laughs>
ตาม
ครับอืม <laughs> อืม ตอบสิตอบได้ไหม ไหนลองพูดครับ
มา
อันนี้อะไรครับ ไหนลองไปลองเร็ว
อันนี้วอ
ครับ
อันนี้เครื่องที่มีฟองอุ้ย
โอ้มาออกเดินออกมาหน่อย
ยกสูงๆค่ะพี่ ว้าว เฮ้ยสวยอ่ะ
โอ้โหมันเป็นไฟใช่ไหมลูกเอ้ยมันเป็นใส่ถาด
เฮ้ยเอายกสูงๆให้ดูข้างบนนะ
ดูสิ
ไอดินครับ
ว้ายได้ไหม
นี่เป็นบอลส่วนตัวใช่ไหม
หันหน้าไปหาเพื่อนครับ
พ่อจ๋า
ครับ คนละอันเอาไปเรียกกัน
พี่ไอเรียกพ่อหน่อยเรียกเรียกน้องหน่อย กดแล้วต้องปล่อยพี่ไอเขากดค้างนะอุ้ย
โอ้โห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  พี่ดินมาเล่นตรงนี้สิหนูจะไปไหนอะลูกพี่ดินครับ นี่ต้นอยู่ตรงนี้
อ๋อมัน